สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่า ที่จะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวมิถุนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่6ถ้วยนะคะ ไพ่ควีนถือถ้วยค่ะ ไพ่8เหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Emperor ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ มีธาตุดินนะพฤษภกันมังกรค่ะ ธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคนน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีพลังงานของคนเก่าๆกลับมานะ ของชาวมิถุนนะคะ คนเก่าในที่นี้อาจจะเป็นแฟนเก่า อาจจะเป็นคนคุยเก่านะคะ หรืออาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าตัวคุณอาจจะไปพบไปเจอนะคะ เพื่อนสมัยเรียน สมัย puppy love เพื่อนประถม มัธยม อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็มีการพูดคุยนะคะกันมา แต่ความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าจะรู้จักกันมานาน เคยรู้จักกัน เคยคุยกัน เคยคบกัน แต่มันก็ยังไม่ได้ทำให้คุณมั่นใจ แล้วก็แน่ใจว่าคนคนนี้สามารถที่จะพัฒนาไปได้หรือไม่นะคะ ยังมีความวิตกกังวลในความสัมพันธ์อยู่เนาะ บางคนนะคะ คุยกับชาวต่างชาติ บางคน เป็นรักทางไกล บางคนเป็นรักที่มีเขาเรียกว่าความต่างทางด้านอายุศาสนาวัฒนธรรมประเพณีเข้ามานะคะ เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะคุยกับเขาเรียกว่าคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูง คนในเครื่องแบบรับราชการอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ซึ่ง อาจจะมีความต่างในเรื่องราวของภาษีสังคม หรือในเรื่องราวของความต่างทางด้านของเขาเรียกว่าฐานะ ฐานะทางสังคม ฐานะทางการเงิน อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนจะไปได้ดี ดูเหมือนจะพัฒนา แต่ความจริงแล้วตัวเราค่อนข้างรู้สึกว่ามีความวิตกกังวล มากๆในความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้เช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้นะ ได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า พลังงานบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนในเรื่องของความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่9ถ้วยนะคะ ไพ่เดอะซันค่ะ ไพ่10ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่3ดาบชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้นะคะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าเหมือนกับมีประเด็นมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องค้างคาใจมาตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมานะคะว่าความสัมพันธ์นี้เหมือนจะไปได้ดีแต่ทำไมมันพัฒนาไม่ได้คบกันคุยกันมาตั้งนานแต่ทำไมพัฒนาไม่ได้นะคะอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เปิดเผยขึ้นมานะคะคุณอาจจะไปรับรู้ว่าเอ้ยเขามีเจ้าของแล้วเขามีครอบครัวแล้วเขามีลูกแล้วเขามีสามีภรรยาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเรื่องมันอาจจะแดงขึ้นมาสิ่งที่เขาปิดบังสิ่งที่คุณปิดบังอันนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นทางฝั่งคุณหรือเกิดขึ้นทางฝั่งเขาก็ได้นะคะว่าสิ่งที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยปิดบังอยู่มีโอกาสที่จะ เปิดเผยออกมาทำให้รับรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้พัฒนาไม่ได้มีอุปสรรคเพราะอะไร นะคะประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน2ค่ะ บรรยากาศความสัมพันธ์ถามว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาไหมคนใหม่ๆเลยนะ new brand เลยนะมีเหมือนกันนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ ถ้าไม่ใช่สายเปย์ก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเจ้าชู้หรือจะเป็นคนที่แอบ ที่บ้านมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องดูให้ดีระมัดระวังนะคะชาวมิถุนนะ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนดีๆเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องพิจารณาแล้วก็คุณต้องสังเกตการเอาเองนะคะตรงนี้นะเป็นพลังงานของไพ่นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครที่แบบไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักคุณก็จะพอใจในความสุขของตัวเองที่เป็นอยู่ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีแต่คุณอาจจะไม่ได้สนใจคุณโฟกัสในเรื่องราวของความสุขของตัวเองของครอบครัวของพ่อแม่ลูกๆหลานๆในบ้านอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวมิถุนก่อนนะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่ของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่10ดาบ ไพ่สเตรนค่ะ ไพ่5เหรียญนะคะ และเป็นไพ่10ไม้เท้า ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนัก รู้สึก เหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยจริงๆ มันหนักจริงๆ นะ สำหรับคนที่มีประเด็นมีปัญหาในเรื่องของความรัก คุณอยากจะจบความสัมพันธ์นี้วันละ100รอบเลยอ่ะ คุณรู้สึกว่าแบกต่อไปมันก็เหนื่อยมันก็หนัก แต่ถามว่าคุณยังอยากจะแบกอยู่ไหม อยากจะตามอยู่ไหม ใช่ มันคือแบบนั้น แต่คุณรู้ทั้งรู้แหละว่ามันเหนื่อย ว่ามันหนัก ว่ามันยากในความสัมพันธ์นี้มันยาก มันมีอะไรหลายๆอย่าง มีปัจจัย มีปัญหา ที่ทำให้ตัวคุณต้องเหนื่อย และทำให้ความสัมพันธ์นี้มันขรุขระ มันหนัก นะคะ แต่คุณรู้แหละ ในใจลึกๆคุณก็รู้แหละว่าระหว่างคุณกับเขาอะ มันจะแบกกันไปได้นานสักขนาดไหนอะ สักวันหนึ่งมันก็คงต้องปล่อย แต่ณปัจจุบันนี้ณตอนนี้เหมือนกับตัวคุณน่ะ ยังไม่ถึงกับจุดที่เป็นฟางเส้นสุดท้าย นะคะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณน่ะ ยังสามารถที่จะอยู่ในตรงเนี้ยได้อยู่ คือยังไม่หมดความอดทนนั่นเอง ยังมีความคาดหวังในความสัมพันธ์ว่า ความดีจะชนะใจได้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนที่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคิดถึงค่ะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่1ไม้เท้านะคะ แฮงแมน เด็กถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ Empress ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันอาทิตย์ค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ มีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ขณะที่ตัวคุณคิดว่าคุณเอาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เอาอยู่ในคนคนนี้ แต่ตัวเขาก็คิดเหมือนกันว่า เขามีอิสระ นะคะ เขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำ เพราะว่า ยังไงก็แล้วแต่เมื่อหันกลับมาทีไรเขาก็ยังจะเจอคุณ ประมาณเนี้ย เขาคิดว่า คุณยังไงก็ไม่ทิ้งเขาไปไหน ยังไงก็ยังอยู่กับเขา ยังไงถ้าหากว่าเขาทำตัวแย่ ทำตัวไม่น่ารัก แต่เมื่อไหร่ที่เขาหันกลับไปทำตัวดีสักนิดนึง คุยดีสักนิดนึง คุณก็พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะให้โอกาสเขาอยู่ตลอด ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันค่ะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตเนาะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The Fool The Lover ค่ะ ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสมากๆเลยนะที่มันจะหลุด มีโอกาสมากๆที่มันจะถูกเพิกเฉย เมินเฉยละเลย ปล่อยจอย ปล่อยฟรี เป็นไพ่ The Fool อ่ะนะคะ ยิ่งถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น third เป็นเรา 2-3 คน เป็นความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง เป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจน เปิดเผยไม่ได้ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นรักสามเศร้านะคะ ความสัมพันธ์นี้ที่มันมีปัญหาอยู่อ่ะ มีโอกาสที่จะมีใครคนใดคนหนึ่งเลือกที่จะไม่เอาแล้ว ไปแล้ว ปล่อยแล้ว แล้วหันกลับมาโฟกัสอนาคตของตัวเองมากกว่า แบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่8ถ้วยนะคะ ไพ่ Hermit ค่ะ ไพ่ Hierophant นะคะ และเป็นไพ่4ไม้เท้า ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ได้เติมเต็มความสุข ไม่ได้เติมเต็มความสดใส ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ ไม่ เขาเรียกว่าศีลไม่เสมอกันน่ะ คุณอย่าฝืน เพราะอยู่ต่อไปที่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ที่ของคุณ ดังนั้นไม่รู้สึกว่าการที่คุณกล้าที่จะออกจาก comfort zone หรือเปล่า safe zone หรือเปล่าไม่รู้ แต่เป็น safe zone แบบที่ ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ ไม่รู้สึกว่าชาวมิถุนเองก็รู้ว่ามันไม่ใช่ แต่ถ้าคุณอาจจะยังฝืนอยู่ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเหตุผลว่าคบกันมานาน รู้จักกันมานาน เคยสัญญากันไว้ เคยพูดอะไรกันไว้ก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่พูด สิ่งที่สัญญา สิ่งที่เคยเป็นสัญญาใจหรือคำพูดอะไรต่อกันที่มีต่อกันไว้อะ แต่มัน มันไม่มีความคืบหน้าเลย ตรงตอนที่พูดอะมันเป็นศูนย์มันเป็นหนึ่งอะแต่ตั้งแต่คำพูดนั้นตั้งแต่คำสัญญาตั้งแต่คำผูกพันนั้นอะมาจนถึงณปัจจุบันเนี้ย3 ปี 4 ปีมันก็ยังไม่ นับ8นับ9นับ10สักทีอะนึกออกปะมันเป็น1เป็น0เป็น1แต่มันยังไม่ถึง8ถึง9ถึง10อะไม่รู้สึกว่าเอ้ยมันก็โหคุณคบกันมาคุณรู้จักกันมาตั้งกี่ปีอะแต่มันยังไม่มีการพัฒนาเลยอะแล้วคุณคิดว่าคุณจะเสียเวลาไปอีกสักเท่าไหร่ นะคะดังนั้นยอมรับความจริงในความสัมพันธ์นี้ให้ได้ก่อนแล้วมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรแก้ไขได้ไหม มองอนาคตในจุดๆเดียวกันได้ไหมดูที่การกระทำค่ะอย่าฟังแต่คำพูดนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวมิถุนเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยมีพิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ